ทุกคน จงมี สติ โรคร้าย ยังหมู่ ยังอยู่ อีก โข จง ระมัดระวัง มัน จะ คลาน เข้า เคหา คน มี ศีล มี สติ จะ รอด ได้ ปี หน้า เร่ง บุญ กุศล ให้ ดี คน ปี วอก จง ระวัง เดือน แปด ให้ มาก คน วอก ปี สามห้า ต่อ สามหก จง ระวัง เดือนเจ็ด แปด สี่ ล้อ จะ ทำ พิษ ระเบิด กังวาน จง ระวัง ให้ มั่น ยึด พระ ไตรรัตน์ เป็น สรณะ เป็น พึ่ง จะ สุข ได้ ทำบุญ รักษาศีล ภาวนา เทิน
พระอาจารย์ขอทวนหน่อยนะคะ ทุกคนจงมีสติ โรคร้ายยังอยู่อีกโข จงระมัดระวัง มันจะคลานเข้าเคหา คนมีศีลมีสติจะรอดได้ ปีหน้าเร่งบุญกุศลให้ดี คนปีวอกจงระวังเดือนแปดให้มาก คนปีวอกปีสามห้าต่อสามหกจงระวังเดือนเจ็ดแปด สี่ล้อจะทำพิษระเบิดกังวาน จงระวังให้มั่น ยึดพระไตรรัตน์เป็นสรณะเป็นที่พึ่งจะสุขได้
ไม่ตก
ทำบุญรักษาศีลภาวนาเธอ สาธุ
เนี่ย
ปีวอก
พศสามห้า
สามห้าสามหก เรียบรถ
อ้น อ้น อ้น
เดือนอะไรนะ
เดือนเจ็ดเดือนแปดก็ประมาณสิงหากันยานู่นนะคะ
เจ็ดแปด สิงหา สิงหากัน